การ์ด pop up บอกรัก วิธีทำเริ่มจากใช้กระดาษสีขาวพับครึ่ง หันรอยพับไว้ด้านบน หากระดาษลายสวยงามจากในอินเทอร์เน็ต ปริ้นและติดลงไปตรงกลางการ์ด ใช้กระดาษหลายสีที่มีรอยหยักอยู่ด้านข้าง วางกะระยะ แล้วทากาวติดลงไปโดยติดชิ้นบนก่อน แล้วติดชิ้นล่าง แล้วชิ้นตรงกลางเราจะกะระยะได้ง่ายขึ้น เมื่อติดทั้งหมดลงไปแล้วใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออก แล้วเอากระดาษที่เหลือมาติดลงไปอีกด้านหนึ่ง โดยทำเหมือนกันคือวางกะระยะก่อน แล้วค่อยทากาวติดลงไปและตัดส่วนที่เกิน เราก็จะได้หน้าการ์ดแบบนี้ แล้วพักชิ้นนี้ไว้ก่อน ต่อไปเราจะมาทำแผ่นสีฟ้าด้านใน อันนี้ โดยใช้กระดาษสีฟ้า ที่มีรอยพับ สามร่องอันนี้ พับตลบไปด้านหลัง ใช้แผ่นแบบรูปหัวใจครึ่งซีกวางลงไป โดยด้านล่างเกือบชิดขอบล่าง เอาดินสอวาดตามแนวโค้งด้านบน โค้งด้านล่าง แล้วขีดเส้นตรงรอยพับ ต่อจากเส้นที่เราวาดไว้ขีดขึ้นไปแล้วก็ขีดลงมา เราจะตัดตามเส้นที่เราวาดไว้ทั้งหมด โดยส่วนที่แรงเงาตรงนี้มันก็จะหลุดออกมาเวลาตัดให้จับกระดาษทบคู่แบบนี้เลย ตัดกระดาษโค้งตามเส้นที่เราวาดไว้ พอใกล้ๆจะถึงจุดที่ชนกันให้ระวังนิดนึง แล้วก็ตัดจากด้านบนลงมา ส่วนนี้ก็จะหลุดออกมา ด้านล่างก็ทำเหมือนกัน ส่วนนี้ก็จะหลุดออกมา แล้วกางกระดาษออกมา จะได้รูปทรงแบบนี้ ใช้กระดาษสีแดงวาดรูปหัวใจที่ขนาดเล็กลง ทากาวแล้วก็ติดลงไป ต่อจากนั้นเราจะทำมุมให้มันโค้ง ด้วยการใช้เหรียญวาดตรงมุม ทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้กรรไกรตัดตามรอยที่เราวาดไว้ ก็จะได้แผ่นการ์ดออกมาแบบนี้ เอารูปที่เราเตรียมไว้ติดลงไป ทากาวบางๆ แล้วก็ติดลงไป อีกแผ่นหนึ่งก็เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็จะพักแผ่นนี้ไว้เริ่มต่อที่แผ่นสีขาวที่จะเป็นฐาน pop up ซึ่งจะมีรอยพับมาให้แบบนี้แล้ว เริ่มต้นการพับที่ พับเฉียงลงมาตามรอย แบบนี้แล้วคลายออก แล้วก็พับเฉียงอีกด้านหนึ่งลงมา แบบนี้ แล้วคลายออก หยิบกระดาษขึ้นมา พับไปด้านหลัง ตามรอยที่มีไว้แบบนี้ แล้วกางออกมา เอามือซ้ายกดลงไปตรงกลาง แล้วใช้มือขวาดันรอยพับลงมา แบบนี้ แล้วมือซ้ายก็ดันอีกอันหนึ่งลงมา ด้านล่างกระดาษจะชนกันแบบนี้ แล้วกดด้านบนลงมา ต่อไปเราจะเอาสองชิ้นนี้ประกอบเข้าด้วยกัน โดยการใช้กระดาษสีขาวแผ่นเมื่อกี้ วางแนวตะแคงแบบนี้ แล้วใช้แม่บรรทัดวัดลงมาต่อจากรอยพับ หนึ่งจุดห้า เซนขีดไว้ ใช้กระดาษแผ่นสีฟ้าหันด้านรอยพับไว้ด้านใน สอดกดชิ้นบนลง เอาไปให้ชิดกับรอยที่เราขีดเส้นไว้ วางกะระยะด้านบน และด้านล่างให้เท่าๆกัน พอได้ระยะแล้ว ให้เราเอามือดันกระดาษสีฟ้าออกมาแบบนี้ แล้วทากาวตามรอยนิ้วที่ลากไว้ แบบนี้ แล้วเอากระดาษสีฟ้ากดลงไป หลังจากนั้นก็กลับอีกด้านหนึ่ง ทำเหมือนกัน เอานิ้วดันกระดาษสีฟ้าออกมา ทากาวตามรอยที่นิ้วลากไว้ แบบนี้ แล้วก็กดลงไป รอให้กาวแห้ง ต่อจากนั้นเราจะประกอบชิ้นนี้เข้ากับแผ่นการ์ดที่เราเตรียมไว้ โดยเราจะใช้แม่บรรทัดวัดจากมุมแหลมเข้ามา แปด มิล แล้วเอาดินสอขีดไว้ ใช้กรรไกรตัดตามรอยที่เราขีดไว้ ก็จะได้แบบนี้ แล้วหันการ์ดมาด้านนี้ ก่อนติดให้เช็คก่อนว่ารูปอยู่ถูกต้องโดยรูปเราจะต้องอยู่ทางซ้ายมือ พอพับแล้วรูปจะอยู่ด้านบน กางการ์ดออกมา วางรอยพับให้ชนกันพอดี ก่อนติดกาว ให้เช็คก่อนว่าระยะกระดาษสีฟ้าพอพับการ์ดลงมาแล้วมันจะไม่เลยออกมา ถ้าของใครยังเลย ให้ตัดตรงนี้ออกได้อีกนิดนึง จนกว่าระยะขอบด้านล่างมันจะไม่เลยแผ่นการ์ดออกมา วางระยะซ้ายขวาให้กลางพอดีแล้วก็ทากาวลงไป แบบนี้ แล้วก็กดกระดาษลงมา กดให้แน่น แล้วกลับด้าน ทากาว กดลงมา แล้วก็รอกาวแห้ง ระหว่างนี้เราจะเขียนความในใจลงในกระดาษแผ่นนี้ เมื่อเสร็จแล้วกางออกมาจะได้แบบนี้ เอาแผ่นกระดาษที่เราเขียนความในใจ ทากาวบางๆโดยรอบ ติดลงไปด้านล่างการ์ด ให้เลยขอบเข้าไปนิดนึง และอีกแผ่นหนึ่งก็เหมือนกันทากาวโดยรอบ ติดเข้าไปด้านบนข้างในการ์ด เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จจะได้การ์ดแบบนี้